ท่าสะแบงครับพี่น้องครับท่านเศรษฐาทวีสิน
แล้วขณะนี้ท่านก็เดินทางมาที่บริเวณมวลชนที่อยู่แล้วนะครับ
พี่น้องครับตกลงกันไว้เหตุจังไหนครับพี่น้องครับ ยกมือ2 นิ้วครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ให้ท่านนายกนะครับได้พบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับนี่คือท่านนายกของพี่น้องนายกของมวลชนนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับจับได้นะครับถ่ายรูปได้ครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับ นายกของประเทศไทยนายกคนที่หนึ่งที่มาวัดท่าสะแบงอย่างเป็นทางการครับ ท่านนายกนะครับวันนี้มาพบปะนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในมณฑลพิธีอยู่ในวัดท่าสะแบงสิ่งหนึ่งที่มีอยากจะบอกให้ท่านนายกได้รู้ว่ามีใจให้นายกมาโดยตลอดครับโดยเฉพาะท่านสสนรากรน้ำเมืองรัก เจ้าของเขตพื้นที่นะครับ แล้วก็ยังมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายกนะครับพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง อย่างอบอุ่นครับวันนี้ครับ กับวันนี้นะครับถ่ายรูปได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านนายก ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใกล้ชิดนะครับให้ความอบอุ่นกับพ่อแม่พี่น้องบอกขออย่างหลายครับมื้อนี้ขออวยพรให้ท่านนายกได้สองสมัยกับพ่อครับพี่น้องครับ มักพ่อใหญ่เศรษฐาบ่ ถ้ามักให้ได้เป็นสองสมัยนะเด้อ ตบเสียงตบเพื่อดังๆให้ท่านนายกอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่คือท่านนายกของเรา นะครับนายกสิทธิ์วัดท่าสะแบง นายกของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกขอหลายกับกำนันก็คือกันขอสองสมัย ขอสองขันนะเพิ่นว่า กับมีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกิมด้วยครับ และก็ท่านพลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์ ท่านพลตรีประเสริฐขาทิพย์พาที นะครับร่วมต้อนรับติดตามคณะท่านนายอำเภอทุ่งเขาหลวงว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์ขำมณี ท่าน นายอำเภอธวัชบุรี ท่านดำรงศักดิ์นาคีสัง แล้วก็พ่อแม่พี่น้องท่านนายก ตำบลมะบ้ายุทธนาสอนมั่น นะครับท่านกำนันเฉลิมศักดิ์ทองพาด และก็ที่สำคัญบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพนายกนะครับมาต้อนรับท่านนายกในวันนี้ครับ นายกกับมากราบพระอาจารย์ต้อมเหมือนกันนะด้วยบุญญาบารมีของพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบงครับ
ครับคุณ
ไปจุดใดจุดสองเขาก็อธิบายไปกับจุดเขาก็ล่าเท่านั้นนะ
ผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคณะก็ยังพบปะกับ พี่น้องประชาชนอยู่นะครับว่าก็มีพี่น้องประชาชนที่มาให้กำลังใจให้การต้อนรับเนืองแน่น เช่นเดียวกับหลายๆพื้นที่ที่ท่านลงไปนะฮะ
ค่ะซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าเป็นจุดแรกค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในวันที่2ค่ะอยู่ที่วัดท่าสะแบงตำบลมะบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะท่านก็จะเดินทางไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำประปาเทศบาลตำบลหนองพอกนะคะที่โรงเรียนหนองพอกวิทยาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ เดี๋ยวจะหน่อยท่านนายกเศรษฐาทวีสินตบมือส่งเสียงกรี๊ดดังๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะหน่อยครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ สีมาพบพ่อพี่น้องด้านหน้าครับพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ออกจากเต็นท์ขยับเข้ามาด้านในครับ ขยับเข้ามาด้านในครับมารอพบปะกับนายกรัฐมนตรี หัวหน้ารัฐบาลประชาชนครับรัฐบาลของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับเอาพี่น้องปรบมือส่งเสียงสวดๆดังๆครับพี่น้องครับ ครับ ข้างหลังสิได้แนมเห็นน้ำครับพี่น้องครับ เดี๋ยวท่านนายกจะได้พบพ่อ พี่น้องไทยร้อยเอ็ดเฮ้ามือนี้ครับ
เออเอาว่าแต่เสียงเขาบ่มา
คน เมื่อเช้านี้ก่อนที่จะมาพบปะกับพี่น้องประชาชนก็ได้เจอ กับท่านเจ้าอาวาสแล้วก็มีการพูดคุยถึงปัญหาใหญ่ นะครับคือปัญหาน้ำท่วม ซึ่งในฤดูฝนก็จะมีการท่วมก็ มีความรู้สึกไม่สบายใจว่าท่วมทีนึงต้อง 2-3 เดือนนะครับประชาชนมีความเดือดร้อนมาก เรื่องของน้ำที่สำคัญเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญและก็ต้องมีการสร้างขึ้นมานะครับ ขอสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบ ทำการตรงนี้ขึ้นมาเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำการดูแลปัญหาเรื่องการกักเก็บน้ำ ครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมา จังหวัดใกล้เคียงก็เคยมีประสบปัญหามาแล้วคือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าพอรัฐบาลเราเข้ามาก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับได้รัฐมนตรีช่วยว่าการ ท่านรัฐมนตรีเกรียง มาช่วยดูแล ก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีน้ำไม่ท่วม ผมความปรารถนาว่าอยากจะเห็น อำเภอนี้เขตนี้ น้ำท่วมในปีนี้ครับ เรื่องถนนทางหลวงชนบทที่มีการพูดถึงว่าอยากจะมีการขยายนะครับมีระยะทาง8 กิโลเมตรกว่านะครับก็ถูกบรรจุเข้าไปในแผนงานที่จะทำในปี 69 แต่ว่าพอมาดูที่หน้างานจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาที่พี่น้องประสบก็มีเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดสร้างได้เร็วขึ้นการคมนาคมก็จะสะดวกสามารถเดินทางไปเชื่อมต่อได้ในหลายๆเขตหมู่บ้านอำเภอ หรือแม้กระทั่งสนามบินทันทีผมเชื่อว่าอันนี้ก็สมควรที่จะต้องมาให้มีการพิจารณาแล้วก็เร่งด่วนถ้าเกิดพยายามจะไม่ได้เร็วกว่านี้ นะครับ ดีใจครับที่ได้มาวันนี้ครับก็จะน้อมรับความเดือดร้อนของพี่ประชาชนไปแก้ไขต่อครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือดังให้ครับท่านนายกนะครับ มื่อนี้สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองผมได้ นำปัญหาของพี่น้อง ไปนำเรียนให้กับท่านนายกท่านรัฐมนตรี ที่อยู่ในพรรคนะครับมื่อนี้ท่านเห็นความสำคัญ ของพี่น้องอำเภอเสลภูมิ อำเภอทุ่งหลวง นี่ครับ เพิ่นเลยได้ ที่ ดูแลมา กับพี่น้อง ว่าเพื่อจะเร่งดำเนินการ ขยายขั้นพนังซ่อมแซมขั้นพนังที่เสียหายให้อย่างเร่งด่วนครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ครับขอเสียงปรบมือดัง ท่านนายกครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับปรบมือให้กำลังใจหัวหน้ารัฐบาลดังๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับนายกรัฐมนตรีของพี่น้องครับนายกรัฐมนตรีคนที่30ท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับ เมื่อนี้เป็นหัวหน้ารัฐบาลครับนำคณะรัฐมนตรีมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องไทยร้อยเอ็ด มากันเครื่องครม.ครับนี่ครับท่านรองนายกรัฐมนตรีสุริยากามาครับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านไม่ครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านรัฐมนตรีชุดมหาดไทยเกรียงกันตินันนะครับท่านรัฐมนตรีความภูมิใจของคนร้อยเอ็ดกับรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพรครับเอาขอเสียงให้กำลังใจรัฐบาลจากพี่น้องร้อยเอ็ดดังๆนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเดี๋ยวคณะท่านนายกรัฐมนตรีกสีเดินทางต่อครับ
บัดเสียงนี่ดีดีบัดเสียงนายกเมื่อกี้
ไปพบพ่อพี่น้อง ในอำเภออื่นๆนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปนะครับมีต้องขอกราบขอบพระคุณครับในนามของ
ได้อยู่แมป
รัฐบาลครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เดี๋ยวเราไปเก็บไหมครับ
ท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมือนี้ครับมาให้กำลังใจนายกเศรษฐาครับ
เดินทางออกกันนะออกหน้าเลย
สำหรับผู้ทาเบิ้งเลขรถนายกนะครับเห็นแล้วบอกมูแน่ครับว่าเพิ่นมา รถคันไหนทะเบียนรถไหนครับเอาปรบมือสุดๆให้กำลังใจนายกเศรษฐาดังๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นกะสิ อยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้ลงพื้นที่เป็นจุดแรกของในวันนี้ค่ะ วันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ที่วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งก็ถือว่าพี่น้องประชาชนมารอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานของเราค่ะก็จะมีผ้าขาวม้านะคะค่ะมาต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้มาเยือนพื้นที่ค่ะ
ครับ ครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนายกลงทุกครั้งจะมีผ้าขาวม้า มากทุกครั้งนะเพราะว่านี่แหละคือ
หลวงปู่พระขันพิรมจึงได้ย้ายที่ตั้งวัด มาตั้งที่โรงเรียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ครับก็เมื่อย้ายวัดมาตั้งที่วัด ย้ายที่ตั้งวัดนะ <laughs> มาแล้วเนี่ยนะครับทางหลวงปู่ก็ได้สร้างอาคารเสนาสนะขึ้นมาใหม่ ทั้งหมดนะครับสร้างใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นศาลาการเปรียญกุฏิสงฆ์หรือโบสถ์ก็ขึ้นมาสร้างขึ้นมาใหม่เป็นโบสถ์ที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลังฐานก่อปูนหลังจากนั้นอีก4ปีนะครับหลวงปู่ก็ได้มรณภาพลงเมื่อปี 2498 สิริรวมอายุ 77 ปี พรรษา 57 นะครับ ครับ
ค่ะขอนำเรียนคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านการไลฟ์สดผ่านทางเพจกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เจ้าอาวาสวัดท่าสะแบงนะคะ
ครับ
ก็มีทั้งหมด4รูปด้วยกันค่ะ รูปที่1ค่ะ พระขันติพิรมหรือว่าพระครูขันติ เจ้าคณะแขวงแซงบาดาล ผู้กำกับการคณะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปที่1เมื่อปีพ.ศ. 2441 ถึงปีพ.ศ. 2498 ค่ะ
ครับแล้วท่านยังเป็นเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับส่วนรูปที่2เนี่ย จาก รูปที่2ก็คือเจ้าอธิการคูณ ทิตะปัญโยท่านเป็นเจ้าคณะตำบลมะบ้านะครับตั้งแต่ปี 2499 ถึง 2428 นะครับ ส่วนรูปที่3นะครับพระอธิการรัศมีปัญญาวโรก็ตั้งแต่ปี 2529 ถึง 2542 นะครับ แล้วก็รูปปัจจุบันนะครับก็คือท่านพระครูสุทธิวโรภาสรองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับตั้งแต่ปี 2543 มาจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระอาจารย์ต้อมก็เป็นพระที่นี่นะครับ
ค่ะ เป็นพระลูกวัดค่ะ
ครับท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในเรื่องของ ไสยศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆเรื่องของขลังนะสายมูนี่ต้อง
ค่ะ
บอกว่า
ใช่ค่ะ
มากราบไหว้บูชาท่านได้
ค่ะหลายท่านก็จะรู้จักพระอาจารย์ต้อมเป็นอย่างดีนะคะถือว่าเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกรูปหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ ฮะ
ท่านมักจะถูกนิมนต์ไปนั่งปลุกเสก
อือฮึ
วัตถุมงคลในจังหวัดร้อยเอ็ดต่างจังหวัด
ครับ
หรือว่าจะเกือบทุกภาคในประเทศไทยค่ะเพราะว่าท่านขึ้นชื่อว่าปลุกเสกวัตถุมงคลได้เข้มขลังนะคะ
ครับ อ่าฮะ
วัตถุมงคลของหลวงปู่ขออภัยค่ะของหลวงพระอาจารย์ต้อมนะคะรุ่นไหนก็ดังทุกรุ่นเลยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นอานิสงส์นะฮะของชาวพุทธศาสนิกชนเราด้วยที่ ถือว่า เรื่องของการพัฒนาพี่น้องประชาชนเองนะก็ต้องอาศัยเรื่องของความมีชื่อเสียงเรื่องการปลุกเสกอะไรต่างๆก็จะทำให้ พี่น้องประชาชนศรัทธาแล้วก็มาบูชากันไปเยอะนะแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่ง
ค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟังคะพระอาจารย์ต้อมค่ะก็ได้อุปถัมภ์โรงเรียนทั้งในพื้นที่และก็นอกพื้นที่กว่า 18 โรงเรียนค่ะท่านบริจาคเงินช่วยเหลือส่วนราชการในการก่อสร้างสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดก่อสร้างองค์พญานาคที่อ่างทวัชชัยตำบลมะอึอำเภอทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะช่วยเหลือผู้ยากไร้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติต่างๆในพื้นที่และก็นอกพื้นที่มายาวนานอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับในขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับก็ยัง สนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์ต้อมอยู่นะครับในภายในกุฏิอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะลงมาพบกับพี่น้องประชาชนที่รออยู่ทางด้านล่างนะซึ่งวันนี้ทางวัดก็ได้ตั้งเต็นท์รออากาศค่อนข้างที่จะร้อนเหมือนกับทุกๆวันแหละน้องหยกแต่ว่า
ค่ะ
อย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนเองนะครับโดยเฉพาะส่วนราชการต่างๆวันนี้ก็มาพบปะท่านนายกแล้วก็คงจะมีปัญหาต่างๆที่จะนำเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ก็ท่านไหนที่ยังไม่เคยมาวัดท่าสะแบงเนี่ยถ้าจะมาก็ไม่ไกลนะครับ สำหรับการเดินทางออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดผ่านเส้นทางไปทาง อำเภอ เสลภูมินะครับก่อนที่จะถึงอำเภอเสลภูมิอยู่ทางขวามือถ้าท่านมาจากร้อยเอ็ดที่จะไปยโสธรนะ เส้นทางสายนี้นะสายหลักเอ๊ะ นะครับ ก็ เลี้ยวลงขวาลงมานิดนึงอาจจะต้องไปกลับรถหน่อยแล้วก็ อยู่ใกล้ๆครับ สังเกตคือแม่น้ำชีนะพอ ใกล้จะถึงลำน้ำชีเนี่ยนะครับหรือว่าถ้ามาจากทางยโสธรก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับประมาณสัก500 เมตรก็ถึงตัววัดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ค่ะพระอาจารย์ต้อมก็ได้มอบวัตถุมงคลให้กับท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ
ครับ ก็จริงๆเราอยากจะได้ยินเสียงข้างในเนาะ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกได้เลยนะคะว่า สื่อมวลชนนะคะมาทุกแขนงมากเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้ท่านพรหมประพรมน้ำมนต์นะครับให้เป็นสิริมงคลกับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดที่ชมผ่านทางภาพทางไลฟ์สดก็จะเห็นบรรยากาศภายในกุฏิของท่านนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากุฏินี้พี่น้องประชาชนเองทยอยขึ้นไป ตลอดทั้งวันนะซึ่งท่านพระอาจารย์เนี่ยจะปิด ให้เข้าไปสักการะเข้าไปนมัสการเนี่ยช่วง5 โมงเย็นทุกวันนะเพราะฉะนั้นท่านมาหลัง5 โมงเย็นเนี่ยเข้าไม่ได้เลย